ประเทศใหญ่ก่อนก็คือสหรัฐก่อนนะฮะซึ่งอันเนี้ยเราก็ดูแล้วว่าสหรัฐเนี่ยจริงๆแล้วถ้าภาพรวมแล้วเนี่ยชะลอตัวก็จริงแต่ถ้าเกิดไปดูเจาะเป็นรายแบบในกลุ่มและปัจจัยต่างๆเนี่ยอย่างเช่นการจ้างงานหรือว่า underperform อยู่ก็คือยัง laggard อยู่อย่างเช่นกลุ่ม healthcare หรือว่าจะเป็นกลุ่ม dividend หุ้นปันผลนั่นเองฮะซึ่งค่อนข้างจะมีพื้นฐานดีอยู่แล้วแล้วก็ระดับราคายังไม่ถึงขั้นแพงนะฮะก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่มีความน่าสนใจ
ให้นายกรัฐมนตรีหรือว่าคุณอิงแพทองธารค่ะ หยุดปฏิบัติหน้าที่นะคะ วันนั้นค่ะก็ทำให้หุ้นไทยค่ะ เด้งขึ้นนะคะถึง ยี่สิบ จุดเลยนะคะ กับการรับข่าวนี้ ก็อาจจะเป็นการลดความกังวลเนาะในเรื่องของ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ What You Need to Know This Week
คุณรู้เลยบ้างในสัปดาห์นี้ครับ
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาอัปเดต สาม ประเด็นสำคัญในสัปดาห์นี้เช่นเดิมค่ะ เริ่มกันที่ประเด็นแรกนะคะ เราจะมาอัปเดต Macro Outlook กันนิดนึงค่ะ จากตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาชะลอตัวลงแต่ไม่ถึงกับถดถอย แล้วตอนนี้ค่ะ ตลาดปรับฐานแล้วหรือยัง ถัดมาค่ะ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ตอนนี้ Valuation แพง แต่กำไรเติบโต ราคานี้ยังไปต่อได้ไหม และปิดท้ายด้วยหุ้นไทยค่ะ จะไปในทิศทางไหน หลังนายกต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราว ค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ประเด็นแรกกันนะคะ พี่บอม ตอนนี้ค่ะเราก้าวเข้าสู่การลงทุนในไตรมาสสามแล้ว เศรษฐกิจโลกค่ะในไตรมาสสามนี้ค่ะ อยากให้พี่ป้อมอัปเดตนิดนึงค่ะว่าเราต้องรู้อะไรบ้าง
ก็สำหรับไตรมาสสามนะฮะก็จริงๆก็คือเริ่มเข้าสู่ช่วงแบบชะลอตัวนะแต่ว่ามันก็ยังไม่ถึงขั้นแบบถดถอยนะฮะถ้าเกิดและอย่างก็คืออ่าสภาพเนี่ยก็คือเหมือนเป็นการแบบ ชะลอตัวแบบไม่สมมาตรด้วยในหลายประเทศนะก็คือมีลักษณะเฉพาะตัวของแต่ละประเทศด้วยนะฮะอย่างเช่นถ้าเกิดมองดูที่ประเทศใหญ่ก่อนก็คือสหรัฐก่อนนะฮะซึ่งอันเนี้ยเราก็ดูแล้วว่าสหรัฐเนี่ยจริงๆแล้วถ้าภาพรวมแล้วเนี่ยชะลอตัวก็จริงแต่ถ้าเกิดไปดูเจาะเป็นรายแบบในกลุ่มและปัจจัยต่างๆเนี่ยอย่างเช่นการจ้างงานหรือว่า เงินเฟ้อก็ยังอยู่ในระดับที่ดีอยู่นะฮะแล้วเงินเฟ้อก็มีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นด้วยเพราะว่านโยบายของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเป็นตัวกระตุ้นให้เงินเฟ้อมันเพิ่มขึ้นมาได้นะฮะแต่ถ้าเกิดเราไปมองที่ฝั่งยุโรปบ้างจริงๆก็คือเงินเฟ้อเนี่ยก็ชะลอตัวแต่เศรษฐกิจก็ยังไม่ได้มีความแข็งแกร่งเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดมองฝั่งมาที่ฝั่งเอเชียบ้างนะก็คือเริ่มจากที่จีนก่อนนะก็คือเริ่มมีการฟื้นตัวก็จริงนะแต่ว่ามันเป็นเชิงเทคนิคนิดหน่อยนะเพราะว่ายังไม่ได้มีการฟื้นตัวแบบ broad base ก็คือแบบกระจายตัวนะก็คืออันนี้จะต้องดูปัจจัยพื้นพื้นฐานภายในประเทศของเขาแล้วนะฮะแล้วก็ส่วนถ้าเกิดว่าที่ดูดีขึ้นมาแล้วก็จะเป็นอ่าอินเดียกับญี่ปุ่นที่การเติบโตจากภายในประเทศก็ไม่เยอะที่เราจะเห็นแล้วก็คือการบริโภคภายในประเทศที่เริ่มดูดีขึ้นนะฮะแล้วก็ นโยบายต่างๆของรัฐบาลแล้วก็นโยบายการเงินที่ค่อนข้างจะเอื้อประโยชน์ด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอินเดียเนี่ยค่อนข้างจะเห็นได้ชัดเลยนะแต่ถ้าเกิดเป็นญี่ปุ่นเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาก็จริงๆก็คือเป็นอยู่ในภาวะปรับตัวเพิ่มขึ้นอยู่นะแต่ว่าทาง บี โอ เจ เนี่ยธนาคารกลางญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็มีความระมัดระวังในการปรับขึ้นดอกเบี้ยครับ
ค่ะพี่ป้อมแล้วนโยบายการเงินในไตรมาสสามนี้ล่ะคะเราต้องทราบอะไรคะ
ครับถ้าเกิดเรามองภาพรวมของในธนาคารกลางหลายประเทศนะฮะก็คือจากประเทศใหญ่ๆก็คืออย่างเช่นเฟดเนี่ยเราก็ดูแล้วก็มีแนวโน้มที่จะชะลอตัวในการปรับลดดอกเบี้ยนะฮะเพราะว่าก็เริ่มชะลอแล้วก็คือเขามองว่าเรื่องเงินเฟ้อเนี่ยเป็นตัวที่กดดันทำให้เขาเฟดเนี่ยยังไม่มีท่าทีที่สงวนท่าทีในการปรับลดดอกเบี้ยอยู่นะซึ่งเราก็ต้องติดตามดูว่าการประชุมเฟดในช่วงปลายเดือนนี้ไปจนถึงแจ็คสันโฮที่ประชุมประจำปีของเขาในช่วงปลายเดือนสิงหาเนี่ยก็จะพอสะท้อนมุมมองของเฟดได้แล้วว่ามีมุมมองยังไงจากเศรษฐกิจสหรัฐแล้วก็แนวโน้มเงินเฟ้อในระยะถัดไปด้วยนะครับส่วนถ้าเกิดมาดู อี ซี บี อ่าถ้าเป็น อี ซี บี ของยุโรปเนี่ยก็จริงๆคือก่อนหน้านี้ อี ซี บี เขาปรับปรับลดดอกเบี้ยมาต่อเนื่องแล้วนะแล้วก็เริ่มมีท่าทีเริ่มชะลอลงนะในการปรับลดดอกเบี้ยแต่ก็ลงแหละแต่ว่าลงน้อยลงช้าขึ้นนะเพราะว่าเขาปรับลงมาขนาดนี้แล้วแต่ว่าเศรษฐกิจของยุโรปเนี่ยยังค่อนข้างจะเปราะบางอยู่ยังไม่ได้เข้มแข็งขนาดนั้นนะครับซึ่งอันนี้ก็ อี ซี บี ก็มีแนวโน้มที่จะ easing ต่อนะครับส่วน บี โอ เจ อย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้แหละก็คือเขาก็ค่อนข้างระมัดระวังในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะเพราะว่าเงินเฟ้อของญี่ปุ่นเนี่ยก็ปรับตัวขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วนะฮะซึ่งแต่ บี โอ เจ เนี่ยเขาก็ดูท่าทีว่าถ้าเกิดเขาปรับขึ้นดอกเบี้ยไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้ ภาคอุตสาหกรรมต่างๆของในญี่ปุ่นเนี่ยมันได้รับผลกระทบขนาดไหนด้วยนะฮะแล้วอีกประเด็นหนึ่งก็คือระดับราคาของตลาดนะก็จริงๆแล้วถ้าเกิดดูนะเรามองว่าเศรษฐกิจมันชะลอตัวนะฮะแต่ว่ามันยังไม่ถดถอยแต่มันก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ทำไมตลาดหุ้นต่างๆในประเทศต่างๆเนี่ยเขาปรับตัวขึ้นกันหมดเลยนะฮะซึ่งอันนี้ก็คือมันเป็นมาจากปัจจัยพื้นฐานของบริษัทจดทะเบียนที่ผลประกอบการค่อนข้างจะดีครับ
จากตัวเลขที่ออกมาค่ะเราก็จะเห็นว่ามีเริ่มมีการชะลอตัวแล้วใช่ไหมคะพี่ป้อมแต่สุดท้ายแล้วค่ะเศรษฐกิจก็ไม่ได้เข้าสู่สภาวะถดถอยนะคะอย่างที่นักลงทุนหลายๆท่านเขากังวลใจกันนะคะเป็นเพียงแค่แรงกดดันเฉพาะตัวในแต่ละภูมิภาคเท่านั้นนะคะแล้วต่อมาค่ะพี่ป้อมแล้วสงครามเรื่องของการค้าแล้วก็ความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์ล่ะคะเราให้น้ำหนักในประเด็นนี้ยังไงบ้าง
ประเด็นสำหรับภูมิรัฐศาสตร์นะก็คือแล้วก็ trade war ก็คือ tariff เนี่ยยังเป็นมันก็ยังมีอยู่แต่ว่าตลาดเริ่มคลายกังวลไปนิดนึงก็คือตอนก่อนหน้านี้ถ้าเกิดเราย้อนไปดูเมื่อตั้งสักประมาณเดือนเมษาช่วงก่อนสงกรานต์เนี่ยที่โดนัลด์ทรัมป์เขาประกาศขึ้นมาเนี่ยตลาดค่อนข้างจะ panic เยอะนะฮะแต่ว่าพอผ่านมาสัก สองสาม เดือนเนี่ยก็เริ่มเห็นว่าเออเขาก็เริ่มมีการเข้าไปเจรจากันถึงแม้จะไม่ได้คืบหน้าอะไรไม่ได้สำเร็จอะไรทุกที่นะก็คืออาจจะมีแค่บางประเทศที่เขาสำเร็จแล้วอย่างเช่นเวียดนามนะฮะที่เห็นแล้วชัดเจนนะครับแต่ว่าในประเทศต่างๆเนี่ยก็เริ่มมีท่าทีที่มันมีความคืบหน้าอย่างเช่นจีนหรือว่าจะเป็นยุโรปนะแต่อาจจะมีติดประเด็นบางอย่างนิดนึงที่อาจจะทำให้เขายังไม่สามารถสรุป เหมือนจบการเจรจาได้นะครับซึ่งอันนี้แต่ว่าเราก็ต้องติดตามต่อไปนะเพราะมันอาจจะมีกลับขึ้นมาอีกรอบหนึ่งก็ได้ให้ตลาดตกใจได้นะฮะส่วนทางด้านภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยเราก็ยังเห็นอยู่ว่าอย่างเช่นก่อนหน้านี้อย่างเป็นอิสราเอลกับอิหร่านที่เขารบกันนะฮะซึ่งก็ทำให้ตลาดเขาเนี่ยตกใจในช่วงแรกแต่พอผ่านไปสักพักหนึ่งมันไม่ได้ขยายตัวนะแล้วก็ไม่ได้มีกลุ่มประเทศอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยมันก็เลยทำให้ค่อนข้างจะ เบาใจไปนิดหนึ่งนะซึ่งอันเนี้ยแต่ว่ามันก็ยังเป็นประเด็นหลักๆที่เราจะต้องติดตามไปเรื่อยๆอยู่เพราะมันยังมีความไม่แน่นอนอยู่ค่อนข้างจะเยอะครับ
ในสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ตัวเลขทางการเงินเนาะไม่ว่าจะเป็น พี ซี อี Non-Farm Payroll หรือว่าการจ้างงานค่ะ ก็ออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ตรงนี้ค่ะก็สะท้อนให้เห็นใช่ไหมคะว่าสหรัฐเนี่ยไม่ได้ถดถอยแน่นอน
ครับก็ถ้าดูเศรษฐกิจแล้วอย่างเช่นถ้าเกิด non farm payroll ก็คือประมาณ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะถ้าจำไม่ผิดนะฮะก็มันก็สะท้อนให้เห็นว่าการจ้างงานยังคงแข็งแกร่งอยู่แต่ว่ามันยังมีถ้ามองภาพรวมแล้วเนี่ยนโยบายของทรัมป์เนี่ย tariff หรือว่าจะเป็นอ่า One Big Beautiful Bill อันเนี้ยก็มันอาจจะสะท้อนออกมาในในรูปเงินเฟ้อให้มันฟื้นตัวขึ้นมาได้ในช่วงไตรมาสสามเพราะว่า tariff เนี่ยมันยังปัจจุบันเนี่ยเงินเฟ้อเนี่ยมันยังไม่สะท้อนประเด็น tariff เท่าไหร่นะซึ่งเราจะเห็นได้ในช่วงไตรมาสสามเนี่ยประมาณสามเดือนเนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นว่า ผลกระทบจาก tariff เนี่ยจะทำให้เงินเฟ้อมันปรับตัวเพิ่มขึ้นขนาดไหนนะครับซึ่งแต่ถ้าเกิดดูภาพรวมแล้วเนี่ยก็ถือว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยแค่ชะลอตัวนะครับแต่ยังไม่ได้ถึงขั้นถดถอยนะครับ
พี่ป้อมค่ะ อย่างล่าสุดค่ะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะคะ แล้วก็ NASDAQ ค่ะ ก็สร้าง New High เนาะ เกิดจากปัจจัยอะไรคะพี่ป้อม เพราะว่าตอนนี้ค่ะ นักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยก็ก็มีความกังวลในเรื่องของปัจจัยต่างๆเนาะที่เข้ามากระทบอะค่ะ ตรงนี้ค่ะมีปัจจัยหนุนอะไรเข้ามาคะ
ครับก็หลักๆถ้าเกิดมองภาพรวม macro เนี่ยก็จะเห็นว่าความไม่แน่นอนมันเยอะแล้วก็ความขัดแย้งค่อนข้างจะเยอะก็ทำให้มีความกังวลนะครับแต่ถ้าเกิดเราไปดูที่ตัวเลขเนี่ยก็คือ hard data เนี่ยมันค่อนข้างแข็งแกร่งอยู่แล้วก็ถ้าเกิดไปดูปัจจัยพื้นฐาน fundamental ของบริษัทจดทะเบียนของสหรัฐโดยเฉพาะสหรัฐเนี่ยเขาตั้งจะออกมาเติบโตต่อเนื่องแล้วก็ ดีกว่าคาดด้วยซ้ำในหลายๆหลายๆไตรมาสติดกันเลยนะซึ่งอันนี้ก็จะสะท้อนให้เห็นว่า พื้นฐานของบริษัทจดทะเบียนสหรัฐเนี่ยค่อนข้างจะมีผลกำไรค่อนข้างจะดีเติบโตต่อเนื่องด้วยนะครับซึ่งก็เลยเป็นตัวหลักเลยที่ทำให้ ราคาหุ้นเนี่ยมันยังคงสามารถปรับตัวขึ้นไปได้นะครับ
ค่ะ ก็ถือได้ว่าระดับราคาตอนนี้ถือว่าแพงมาก แล้วตอนนี้ค่ะ เรามีกลยุทธ์อะไรบ้างคะ
ครับก็ถ้าเกิดที่ผ่านมาขึ้นมาเอาขึ้นเอาเลยนะก็คือมันแพงระดับเขาค่อนข้างระดับแพงแล้วเพราะว่าตอนนี้ประมาณ หกพัน กว่าจุดแล้วด้วยนะซึ่งถ้าเกิดมองไปแล้วเนี่ยมันมี upside ได้ไม่เยอะแล้วนะฮะเราก็เลยแนะนำว่าใครที่มีหุ้นสหรัฐอยู่แล้วนะหรือว่าหุ้นที่เกี่ยวข้องกับสหรัฐเนี่ยก็ทีมทีมออกมาบ้างบางส่วนก็คือขายทำกำไรมาบ้างนะฮะเพราะว่าแต่ว่าเราไม่ถึงขั้นแบบขายหมดนะฮะก็คือเหมือนแบบ rebalance ใหม่เพราะว่าตอนแรกเราจะตั้งเอาไว้ก็คือลงทุนในหุ้นสหรัฐ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้มันโตขึ้นมาแล้วก็ trim เอากำไรออกมาบางส่วนนะฮะแล้วก็ส่วนที่เหลือเนี่ยที่ได้เงินมาเนี่ยเราก็อาจจะไปหากลุ่ม sector อื่นๆในสหรัฐเนี่ยที่ยัง underperform อยู่ก็คือยัง laggard อยู่อย่างเช่นกลุ่ม healthcare หรือว่าจะเป็นกลุ่ม dividend หุ้นปันผลนั่นเองนะซึ่งค่อนข้างจะมีพื้นฐานดีอยู่แล้ว แล้วก็ระดับราคายังไม่ถึงขั้นแพงนะก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่มีความน่าสนใจ
แล้วก็มาถึงประเด็นสุดท้ายแล้วค่ะพี่ป้อมหุ้นไทยนะคะ ตอนนี้ค่ะหุ้นไทยมีปัจจัยหลาย ๆ อย่างเข้ามากระทบมาก ๆ เลยนะคะ อย่างสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะศาลก็มีคำสั่งให้นายกรัฐมนตรีหรือว่าคุณอิงแพทองธารค่ะ หยุดปฏิบัติหน้าที่นะคะ วันนั้นค่ะก็ทำให้หุ้นไทยค่ะ เด้งขึ้นนะคะถึง ยี่สิบ จุดเลยนะคะ กับการรับข่าวนี้ ก็อาจจะเป็นการลดความกังวลเนาะในเรื่องของความรุนแรงในการชุมนุมหรือว่าความรุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้นในสภาถ้าหากว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่รับคำไม่รับเรื่องนี้ใช่ไหมคะ แล้วการเจรจาการค้าล่ะคะระหว่างไทยกับสหรัฐค่ะ ซึ่งตอนนี้ค่ะยังไม่มีข้อสรุปออกมาเลยอ่ะรวมถึงคุณโดนัลด์ทรัมป์ค่ะก็มีการยื่นแจ้งนะคะถึง สิบสอง ประเทศค่ะ เกี่ยวกับภาษีหรือว่า tariff ค่ะ ประเด็นนี้ค่ะกดดันต่อตลาดหุ้นไทยมากน้อยแค่ไหนคะแล้วเราอะค่ะมีมุมมองต่อตลาดหุ้นไทยยังไงบ้าง
ครับถ้าเกิดมองภาพรวมนะสถานการณ์ทางการเมืองเนี่ยเริ่ม คลี่คลายไปบ้างแต่ว่ามันก็ยังไม่ถึงขั้นแบบชัดเจนอะไรขนาดนั้นเพราะยังมีความไม่แน่นอนอยู่ทางด้านในด้านการเมืองอยู่นะโดยรัฐสภาต่างๆนะฮะซึ่งอันนี้ก็ต้องติดตามดูต่อไปนะฮะแต่ถ้าเกิดเรามามองที่ตัวเลขเศรษฐกิจบ้างสำหรับเศรษฐกิจไทยนะฮะซึ่งถ้าเกิดเราดูแล้วเนี่ย มันก็ยังมีแรงกดดันค่อนข้างจะเยอะเช่นนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยก็ยังไม่มีความชัดเจนนะอย่างเช่น โครงการไทยเที่ยวไทยเนี่ยก็ไม่รู้จองกันได้หรือยังนะฮะซึ่งอันนี้ก็ต้อง แต่ว่ามันก็ไม่ได้ช่วยกระตุ้นอะไรมากมายด้วยนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดมามองที่ ปัจจัยพื้นฐานของบริษัทจดทะเบียนในไทยบ้างนะฮะซึ่งอันนี้เราก็จะเห็นว่ายังไม่มี ความแข็งแกร่งในในแบบภาพรวมเลยนะซึ่งอันนี้จะต้องเป็นแบบ selective หุ้นบางตัวแทนนะครับซึ่งอันนี้ก็เลยทำให้ ตลาดหุ้นไทยเนี่ยก็เลยยังไม่ค่อยฟื้นตัวอย่างมีนัยสำคัญเท่าไหร่นะฮะซึ่งถึงแม้ว่าราคาเนี่ยจะถูกก็จริงเถอะเพราะว่าแบบลงมาต่ำมากแบบต่ำกว่าค่าเฉลี่ย ย้อนหลังสิบปีเลยนะหลายแบบ หลายหลายเท่าเลยนะฮะซึ่งอันเนี้ยแต่ว่าความชัดเจนทางการเมืองแล้วก็ภาพรวมเศรษฐกิจไทยเนี่ยยังไม่มีแนวโน้มที่จะฟื้นตัวแบบชัดเจนเท่าไหร่มันก็เลยทำให้นักลงทุนเนี่ยยังไม่มีความมั่นใจที่จะเข้าไปลงทุนในหุ้นไทยในช่วงนี้นะครับถ้าเกิดใครที่มีหุ้นไทยอยู่แล้วในกองกองทุนหุ้นไทยนะที่อยู่ในพอร์ตเนี่ยเราก็แนะนำให้ลดน้ำหนักลงมาบ้างลดสัดส่วนลงมานิดนึงนะฮะแล้วก็ถือหุ้นไทยเนี่ยกองสำหรับกองทุนหุ้นไทยเนี่ยไว้เป็น satellite port นะสัดส่วนประมาณไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตครับ
ค่ะแล้วสำหรับนักลงทุนล่ะคะที่มีความจำเป็นต้องซื้อพวกกองลดหย่อนภาษี อันเนี้ยค่ะเราแนะนำให้ลงทุนใน asset ไหนคะ
ครับก็สำหรับถ้าเกิดคนที่แบบจำเป็นจะต้องซื้อไทย อี เอส จี นะซึ่งถ้าเกิดว่าแปลว่าก็มีทางเลือกอยู่ก็คือเป็นแบบกลุ่มที่เป็นพันธบัตรก็จะมีเป็นทางเลือกให้เราสามารถเข้าไป ลงทุนได้ในช่วงนี้นะเพราะว่าเราก็มีแนวโน้มว่าธนาคารเบี้ยไทยเนี่ยจะอาจจะปรับลดดอกเบี้ยอีกประมาณสองครั้งในปีนี้ที่เหลือส่วนที่เหลือช่วงที่เหลือเนี่ยครับก็เราก็สามารถเข้าไปลงทุนในพันธบัตรซึ่งมันมี Duration ยาวอยู่แล้วนะแล้วก็เหมือนล็อกยิวไว้ด้วยส่วนหนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดในช่วงที่เราไปซื้อพันธบัตรในช่วงนี้แล้วก็ระยะยาวนะแล้วก็ ธนาคารประเทศไทยปรับลดดอกเบี้ยลงมาปุ๊บแล้วก็เหมือนล็อกยิวไว้ส่วนหนึ่งด้วยเพราะว่า bond yield ด้วยจะได้กำไรจากช่วง bond yield นะครับซึ่งอันนี้ก็เลยเป็นทางเลือกได้เหมือนกันในการสำหรับคนที่ต้องลงทุนในไทย อี เอส จี ครับ
ขอกองทุน Pick Fund ประจำสัปดาห์
ครับกองแรกเลยก็คือ เค เอฟ จี ดี ไอ วี นะก็คือกอง หุ้นปันผลทั่วโลกนะซึ่งก็คือหลักๆเลยก็คือเขาลงทุนในหุ้นขนาดใหญ่ ทั่วโลกแล้วก็มีการกระจายตัวด้วยไม่ได้ถือแบบกระจุกตัวสักเท่าไหร่นะฮะแล้วก็มองดูแล้วก็มองหาหุ้นที่มีการจ่ายปันผลสม่ำเสมอแล้วก็มีแนวโน้มเติบโตของเงินปันผลด้วยและอย่างหนึ่งก็คือระดับราคาในการเข้าซื้อเนี่ยค่อนข้างจะมีความน่าสนใจด้วยนะไม่ได้ไปซื้อแบบระดับที่ราคาแพงซะทีเดียวเขาหาระดับราคาที่เหมาะสมกับ dividend yield ที่มันเติบโตด้วยนะครับ กองต่อมาก็จะเป็น เค เอฟ Health นะซึ่งอันเนี้ยเราก็มองแล้วว่าอย่างที่บอกก็คือ หุ้นกลุ่ม Healthcare ในสหรัฐโดยเฉพาะในสหรัฐเนี่ยระดับราคาค่อนข้างจะยังอยู่แบบ ถูกระดับถูกกว่าหุ้นกลุ่ม growth อื่นๆด้วยและอย่างก็คือเป็นกลุ่มกึ่งกึ่ง defensive แล้วก็ growth นิดๆเพราะว่าเขามี biotech อยู่ในนั้นด้วยนะฮะแล้วก็ได้รับผลกระทบจากนโยบายทรัมป์เนี่ยไม่ได้เยอะเท่าหุ้นกลุ่ม growth เท่าไหร่นะฮะแล้วก็ราคาน่าสนใจนะก็เราก็เลยมองว่าหุ้นกลุ่ม health เนี่ยค่อนข้างจะมีความน่าสนใจในช่วงนี้ครับครับสำหรับใครที่มีกองทุนหุ้นสหรัฐอยู่แล้วนะแล้วก็อยากจะหาสินทรัพย์อื่นๆหรือหุ้นประเทศอื่นๆเนี่ยที่มี correlation กับหุ้นสหรัฐไม่เยอะมากนะก็ถือว่า ตลาดหุ้นอินเดียเนี่ยก็มีความน่าสนใจนะเพราะว่า อย่างที่บอกแล้วก็คือเศรษฐกิจอินเดียเนี่ยมีการเติบโตจากภายในมากกว่านะก็คือโดยเฉพาะการบริโภคภายในประเทศหรือว่าระบบธนาคารต่างๆแล้วก็ ธนาคารกลางอินเดียเนี่ยก็มีนโยบายที่เอื้อต่อการปรับลดดอกเบี้ยด้วยนะแล้วก็เงินเฟ้อก็ยังไม่อยู่ใน ระดับที่สูงเหมือนเมื่อก่อนหน้านี้แล้วด้วยนะครับแล้วก็กองทุนที่เราแนะนำก็คือจะเป็น K India ที่เขามีความยืดหยุ่นในการบริหารพอร์ตนะเพราะว่าเขาสามารถลงทุนในหุ้นขนาดใหญ่กลางเล็กได้หมดเลยไม่ได้ไม่จำกัดเฉพาะอะไรแล้วก็ส่วนใหญ่ในช่วงนี้เขาไปเน้นที่หุ้นขนาดกลางซึ่งก็คือเน้นเป็นธุรกิจเฉพาะตัวแล้วก็เน้นการเติบโตจากภายในประเทศเป็นหลักครับ ครับก่อนจากกันวันนี้ใครที่ไม่อยากพลาดข่าวสารและมุมมองการลงทุนจากพวกเราเนี่ยก็สามารถติดตามพวกเราได้ที่ไหนบ้างครับ
ค่ะ ผ่านแอปพลิเคชันค่ะ น้องใหม่ค่ะ แอป Pocket นะคะ หรือ Phillip Fund Supermart Plus ค่ะ และ YouTube ค่ะ PhillipCapital Thailand เว็บไซต์ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟิลิป ดอท ซี โอ ดอท ที เอช แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ